นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องนี้ เกิดขึ้นสมัยที่วงดนตรีคณะสุนทราภรณ์เป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางในสยามประเทศ นายสมยศก็นอนฟังวิทยุกระเป๋าหิ้วก็รู้สึกจับใจกับเนื้อเพลง ที่นักจัดรายการแพร่เสียงทางอากาศอย่างเจ้ยแจ้ว ซาบซึ้งกับเนื้อเพลงบางตอนแล้วก็หันมาดูตัวเองที่กำลังขัดสนจนยากขนาดหนัก รายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังหิวโหยไส้แห้งยังไงก็ออกปากยืมเงินจากใครไม่ได้เพราะไม่มีเครดิตให้ชาวบ้านเขาเชื่อถือ ความยากจนทำให้นายสมยศกลายเป็นส่วนเกินของสังคม ไม่มีใครอยากจะคบด้วยกลัวว่าคบไปแล้วจะออกปากยืมเงิน ให้เกิดการขัดอกขัดใจกัน ย้อนเวลาจากชั่วโมงที่เขานอนฟังเพลงสุนทราภรณ์แล้วน้ำตาซึม ไม่กี่ปีสภาพของเขาดีกว่าปัจจุบันหลายร้อยเท่า เผอิญมีเหตุการณ์อย่างหนึ่งเป็นอุปสรรคชีวิตเหมือนฝ่าเท้าที่มองไม่เห็นถีบเขากระเด็นตกจากสวรรค์แล้วลงนรกอย่างไม่น่าเชื่อ เขาค่อยๆทบทวนถึงเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างใจเย็น เพื่อค้นหาความลับที่แฝงเร้นอยู่ว่าอะไรกันแน่ที่ทำตัวเป็นฝ่าเท้าลึกลับ สามารถพลิกผันโชคชะตาเขาได้ถึงขนาดนี้ ประมาณเมื่อ10 ปีก่อนนี้นายสมยศเพิ่งจะเรียนจบมีงานการทำดีพอสมควร เป็นที่รักใคร่ชื่นชมของแม่ ผู้มีอุปการะคุณแก่เขาอย่างล้นเหลือ เขามีพี่น้องท้องเดียวกัน3 คน พี่สาวคนหัวปีชื่อออนอนงแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว กับนายทหารชั้นนายพันที่เรียกสั้นๆว่าผู้การ ลูกคนกลางก็คือเขา นายสมยศหนุ่มวัยเบญจเพสในปีนั้น และพจนีก็คือลูกสาวคนสุดท้อง น้องเขาอายุห่างกับเขาปีเดียว แต่งงานไปกับนายชิดชัยหนุ่มวัย30หน้าที่การงานมั่นคงมีบ้านมีรถเป็นของตนเอง พจนีนี่ย้ายไปอยู่ที่บ้านสามีแล้วที่บ้านคุณแม่ก็เหลือเพียงเขากับครอบครัวพี่สาว อยู่ดูแลคุณแม่ซึ่งวัยไม้ใกล้ฝั่งสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง คุณแม่เป็นคนรอบคอบรู้ว่าทรัพย์มรดกมักจะสร้างปัญหาทำให้พี่น้องแตกแยก เพราะแข่งแย่งชิงดีกันเรื่องมรดก ก็เลยมอบที่ดินผืนใหญ่ร่วม2 ไร่ย่านชานกรุงให้แก่อ่อนอนงพี่คนโต เงินสดในธนาคารก็หลายล้าน ใช้ชื่อน้องคนสุดท้องอยู่ในบัญชีร่วม หากท่านเป็นอะไรไปอย่างกระทันหันพจนีสามารถยื่นเรื่องกับธนาคารเพื่อใช้ชื่อในบัญชีคนเดียวได้เลย สำหรับนายสมยศคุณแม่ตั้งใจจะมอบบ้านพร้อมที่ดินให้ หลังจากท่านถึงแก่กรรมไปแล้วทั้งนี้ก็เพราะสถาบันที่เขาเรียนจบออกมาอยู่สายพาณิชย์ หน้าที่การงานที่ได้ทำอยู่ก็เงินเดือนไม่ค่อยสูงพอมีกินมีใช้ไปแต่ละเดือน ไม่เห็นวี่แววว่าจะลงหลักปักฐานได้ด้วยตนเองไอ้ครั้นจะแบ่งเงินในธนาคารให้ นายสมยศก็เป็นนักดื่มนักเที่ยวตามประสาชายโสดเกรงว่าจะถลุงเงินให้หมดไปอย่างเปล่าประโยชน์ การให้บ้านพร้อมที่ดินจึงเป็นทางเลือกที่คุณแม่เห็นว่าเหมาะมาก คุณแม่ก็บอกเจตนารมณ์ดังกล่าวให้ลูกๆได้รู้กันล่วงหน้าญาติผู้ใหญ่ในตระกูลก็รู้ทั่วกันต่างก็เห็นดีด้วย ถ้าจะว่าไปนายสมยศก็ไม่ใช่คนขี้เหล้าเมาหยำเปอะไร แค่ดื่มหย่อนใจเป็นบางครั้งบางคราว การเที่ยวเตร่กับเพื่อนฝูงก็เหมือนหนุ่มโสดทั่วไปก็ต้องมองหาผู้หญิงสักคนที่เขารักจริงหวังแต่ง เมื่อยังไม่เจอคนที่ใช่ก็ต้องใช้บริการจากนางโลมไปพลางๆก่อนแก้ขัด แต่ว่าพี่สาวคนหัวปีคืออ่อนอนงกับผู้การที่เป็นสามีสิ เที่ยวโอ้อวดกับพวกพ้องของตนจนเชื่อไปตามๆกันว่าบ้านหลังงามซึ่งพักอาศัยอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นบ้านของตัว นอกนั้นเป็นเพียงผู้มาอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้ชายคา ถ้าต้องย้ายไปปลูกบ้านใหม่บนที่ดินย่านชานเมืองซึ่งคุณแม่ยกให้เนี่ยจะสิ้นเปลืองค่าโสหุ้ยเป็นล้าน อันเป็นเงินมหาศาลในยุคลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าเพียง500,000 บาท ความเป็นพี่น้องกับนายสมยศ จึงเกิดคลื่นใต้น้ำ มีช่องทางพูดจาให้ร้ายน้องชายได้ด้วยวิธีไหนก็ตามจะรีบพูดเกลี้ยกล่อมคุณแม่ทันที คุณแม่นะรู้ทันกลอุบายยุแยกให้แตกกันก็ทำเฉยเสียอยากจะพูดก็พูดไป ท่านก็ไม่ยอมเอออห่อหมกด้วย กระทั่งวันหนึ่งนายสมยศไปติดเนื้อต้องใจผู้หญิง ซึ่งอยู่ในตระกูลคนยากคนจนก็ทำให้คุณแม่รู้สึกผิดหวังไม่อยากจะรับผู้หญิงคนนั้นเป็นสะใภ้ ฝ่ายพี่สาวได้ทีรู้ว่าคุณแม่ไม่พอใจก็เลยสนับสนุนเรื่องเงินให้นายสมยศมีทุนไปขอมั่นกับฝ่ายหญิง มั่นเสร็จก็ยินดีสนับสนุนเรื่องเงินจัดงานแต่งงานโดยเร็วเพื่อให้เขานำลูกสะใภ้เข้ามาอยู่ใต้ชายคาเรือนเดียวกับคุณแม่ไวๆแม่ผัวไม่ชอบขี้หน้าลูกสะใภ้อยู่แล้วก็จะได้เกิดการแตกหักกับลูกชายเร็วขึ้น แผนการของออนอนงบรรลุสมความปรารถนา ระยะแรกๆที่นายสมยศพาเมียมาอยู่บ้านเดียวกันนี่คุณแม่โมโหจัด หมางเมินไม่พูดด้วยเป็นเดือนๆเห็นหน้าสะใภ้คือนางไรวันเวลาใดก็จะโกรธเกลียดจับใจเวลานั้นแทบจะออกปากขับไล่ ซึ่งท่านสามารถทำได้เนื่องจากบ้านพร้อมที่ดินยังเป็นชื่อของท่านยังไม่ได้โอนชื่อเป็นนายสมยศตามที่ท่านตั้งใจเอาไว้ ปฏิกิริยาของคุณแม่ชัดเจนไม่เคลือบแคลงสองผัวเมียรู้ว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์อันเลวร้าย มีสิทธิ์ถูกเฉดหัวออกจากบ้านได้ทุกเวลานาที เดชบุญที่เมียของเขารู้หนักรู้เบารู้ว่าร้อนก็เอาน้ำเย็นเข้าลูบ ออกไปจ่ายตลาดปากซอยทีไรจะซื้อสิ่งละอันพันละน้อยมาฝากคุณแม่อยู่เสมอ ถามนายสมยศว่าคุณแม่ชอบทำอะไรก็จะซื้อของนั้นติดมือมาให้ ทั้งที่ตัวเองทำงานรับจ้างรายวันวันไหนไม่มีคนจ้างก็ต้องขอเงินผัวไปซื้อ โลกใบนี้ ไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่ชอบของกำนัลโดยเฉพาะเป็นของที่ชอบทานก็จะยิ่งโปรดมาก ก็เริ่มมองสองผัวเมียในแง่บวกไม่ปั้นปึงเย็นชาเหมือนกับแรกๆฝ่ายพี่สาวจอมวางแผนเห็นท่าไม่ได้การ ก็เริ่มใช้แผนทีเด็ดขั้นแตกหักพาคุณแม่นั่งรถไปดูทาวน์เฮาส์คูหาหนึ่งในย่านชานเมือง ซึ่งพศนั้นถือว่าเป็นบ้านนอกชนบทไกลปืนเที่ยง อ้างว่าผู้การสามีนี่วางดาวไปแล้ว นายสมยศกับเมียย้ายไปอยู่ได้ทันทีเงินผ่อนกับธนาคารอีก15 ปีผู้การรับภาระผ่อนให้จนครบ ขอเพียงนายสมยศยอมแลกบ้านกับที่ดินซึ่งคุณแม่ลั่นปากว่าจะยกให้ ถ้าจะว่าไป ก็สมฐานะของน้องชายซึ่งเป็นพนักงานในบริษัทเล็กๆผิดกับผู้การเป็นนายทหารมีศักดิ์ศรีสมควรจะได้อยู่เป็นเจ้าของบ้านหลังงามจะได้ดูแลคุณแม่ให้มีความสุขสบายสมฐานะผู้ดีเก่า ปีนั้นเมืองไทยเจริญขึ้นกว่ายุคหลังสงครามโลก เริ่มมีหมู่บ้านจัดสรรและทาวน์เฮาส์รุ่นแรกๆหน้ากว้างถึง8 เมตร หรือว่า2 เท่าของทาวน์เฮาส์สมัยปัจจุบัน มี4 ห้องนอน2 ห้องน้ำ1 ห้องรับแขกโก๋เก๋เท่หรูพอๆกับบ้านเดี่ยว2 ชั้น มูลค่าซื้อขายอยู่ประมาณ 200,000 ยังเทียบกับบ้านพร้อมที่ดินของคุณแม่ซึ่งราคาเป็นล้านไม่ได้ที่ร้ายก็คืออยู่สุดกู่ปลายตะโกนขนาดคนอยู่แถวทุ่ง2 ห้อง ยังถูกเรียกว่าคนบ้านนอก คุณแม่เห็นทาวน์เฮาส์คูหานั้นอยู่ไกลออกไปอีกเหมือนส่งนายสมยศไปอยู่ต่างจังหวัดเราดีๆนี่เอง การไปกลับจากที่ทำงานนี่ยากแค้นแสนเข็ญเลือดตาแทบกระเด็น คุณแม่จึงลงมติให้ผู้การซื้อเก็บเอาไว้เองเถอะ แผนครั้งนั้นเท่ากับเปิดหน้ากากเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของพี่สาวและพี่เขยว่าคิดอะไรกับสองผัวเมีย ซึ่งตกเป็นรองทุกประตู นายสมยศต้องระวังตัวแจ เพราะว่าพี่เขยมีพลทหารรับใช้มาประจำอยู่ใกล้ตัวถึง3 นาย หากแสดงตัวต่อต้านอย่างเปิดเผยอาจจะมีคำสั่งลับ ให้พลทหารทำอะไรรุนแรงกับเขาก็ได้ใครจะไปรู้ ฝ่ายออนอนงถือคำพังเพยถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องด้วยคาถา อาศัยว่าเคยติดต่อใกล้ชิดกับพวกเล่นข้าวเล่นของเก่งกล้าสามารถทางศาสตร์มืดมนต์ดำพี่สาวก็เลยเล่นงานนายสมยศด้วยการแอบไปจ้างหมอผีทำของใส่น้องชายร่วมสายโลหิต ของชนิดนี้มีผลร้ายแรง ทำให้เกิดความวิบัติในชีวิตอย่างคาดไม่ถึง อยู่ๆวิไลวรรณเมียของเขาที่เคยอ่อนข้อให้คุณแม่เสมอมา เปลี่ยนเป็นคนหัวดื้อหัวแข็งกับคุณแม่และพี่สาวไม่ยอมลงให้ใครเหมือนในอดีต กล้าขึ้นเสียงเถียงทะเลาะชนิดคำไม่ตกฟากแรงมาก็แรงไป ทำให้บรรยากาศภายในครอบครัวเกิดความตึงเครียดที่แรกนายสมยศก็เห็นใจเมียว่าเก็บกดไว้มาก เมื่ออดรนทนไม่ไหวบางครั้งคนเรามันก็อดฮึดสู้ขึ้นมาไม่ได้ปัญหาหนักเกิดขึ้นเมื่อเมียยื่นคำขาด ให้เขาออกจากบ้านไปเช่าห้องอยู่ด้วยกัน ดีกว่าอยู่ที่นี่อย่างคับแค้น เจ้าของบ้านเขาออกปากขับไล่โดยไม่ระบุชื่อคนที่ต้องการขับไล่บ่อยครั้งเมียนี่ฝืนจนสุดจะทนแล้ว นายสมยศก็ต้องคลี่คลายความคับขันพาไปเช่าห้องอยู่ในบ้านแบ่งให้เช่าท้ายซอย เพื่อลดแรงเก็บกดให้เมีย ยุติการมีปากเสียงกับคุณแม่ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงตัวนายสมยศก็ไปไปมามาระหว่างบ้านคุณแม่กับห้องเช่าจะทอดทิ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ท่ามกลางมรสุมชีวิตที่รุมเร้า เพื่อนบ้านใกล้เคียงที่รู้จักสนิทกับครอบครัวคุณแม่ดีเห็นใจในชะตากรรมของนายสมยศ วันหนึ่งเพื่อนบ้านก็เรียกไปกระซิบความลับให้ฟัง อยากขนของย้ายไปอยู่ห้องเช่าเป็นอันขาดเชียวนะคุณยศ ขนวันไหนผู้การสามีพี่สาวคุณน่ะจะสั่งพลทหารให้ทุบ เรือนหลังเล็กของคุณทิ้งทันทีคุณจะไม่มีโอกาสได้กลับมาอยู่กับคุณแม่อีกหรอก เรือนหลังเล็กนี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้นายสมยศกับเมียแยกออกมาจากตึกใหญ่ จะได้ไม่ขวางหูขวางตาคุณแม่ซึ่งระยะแรกๆในรังเกียจวิไลวรรณเมียของเขายิ่งกว่าไส้เดือนกิ้งกือ ถือว่าเป็นคนละชั้นจะมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันไม่ได้ อันที่จริงหลังจากปลูกบ้านหลังเล็กให้คุณแม่กับวิไลวรรณก็เข้ากันได้ เหตุใดถึงได้เกิดขัดแย้งกันอย่างรุนแรงอีกก็ไม่รู้ ยิ่งกว่านั้นเขายังแอบได้ยินทหารรับใช้ของพี่เขยซุบซิบกันทำนองว่าคุณแม่ก็เห็นดีเห็นงามตามพี่สาว คิดว่าเขาเป็นตัวสร้างปัญหาในครอบครัวถ้าไปอยู่กับเมียอีกเมื่อไหร่ก็เชิญทุบบ้านทิ้งได้เลยแม่อนุญาต นายสมยศนึกไม่ถึงว่าเหตุการณ์ของเขาจะคับขันถึงขั้นนี้ ทุกอย่างดูเลวร้ายจนสุดจะแก้ไขหาทางออกกับชีวิตไม่ได้ ต้องยุติการไปอยู่ดูแลเมียชั่วคราว อย่างเก่งก็แวะไปเยี่ยมแบบประเดี๋ยวประดาวแล้วก็รีบกลับเข้าบ้านเพื่อรักษาที่มั่นเอาไว้ก่อน ถ้าบ้านถูกทุบทิ้งเขากับเมียจะกลายเป็นนกขมิ้นไร้รังนอนชีวิตจะระเหเร่ร่อนไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้ เผอิญมีอยู่วันหนึ่งเขาได้ข่าวจากเพื่อนในที่ทำงานเกี่ยวกับหลวงพ่อที่วัดย่านบางกระบือรูปหนึ่ง ท่านสำเร็จวิชาทางพุทธศาสตร์สามารถนั่งทางในรู้เห็นอดีตปัจจุบันอนาคตได้อย่างน่าอัศจรรย์ แม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่ระดับชาติที่ต้องการปฏิวัติรัฐประหารยังไปกราบนมัสการขอคำปรึกษาจากท่าน คำตอบที่ได้เป็นอย่างไรเนี่ยเพื่อนไม่ทราบ ทราบแต่เพียงว่าท่านทำนายชะตาชีวิตมนุษย์ได้แม่นมาก แต่ก็เข้าพบท่านยากมากเช่นกัน ต้องเดือดร้อนแทบเลือดตากระเด็นจริงๆเท่านั้น ท่านถึงจะยอมให้เข้าพบ ฝ่ายนายสมยศกำลังจนตรอกชีวิตกำลังมาถึงทางตันหลวงพ่อก็เลยเป็นแสงสว่างสุดท้ายที่ปลายอุโมงค์ เขาตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านว่าหากยังพอมีบุญอยู่บ้าง อานิสงส์ของบุญพอที่จะช่วยให้พ้นความเดือดร้อนได้ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบันดาลดลเกิดอัศจรรย์ได้เข้าพบหลวงพ่อเพื่อขอคำชี้แนะโดยเร็วด้วยเถิด เขาอยู่ในศีลกินในธรรมถือศีลห้าอย่างเคร่งครัดจะละเมิดข้อที่ห้าไปบ้างก็เพื่อคล้อยตามสังคม ที่นิยมการดื่มเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี แต่ปกติอยู่คนเดียวไม่ดื่มเหล้าเลยเพราะรายได้น้อยแล้วก็ไม่ชอบดื่มอยู่แล้ว ปรากฏว่าคำอธิษฐานกลายเป็นความจริงเขาแวะไปที่วัดย่านบางกระบือหนเดียว ท่านไปอยู่หน้ากุฏิกวักมือเรียกให้เข้าไปสนทนาบนกุฏิ สรุปบทสนทนาย่อๆประมาณว่า เหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นระหว่างนี้มีต้นเหตุมาจาก บาตรแตก ธรรมดาบาตรเป็นบริขารคือเครื่องใช้ของพระสำหรับออกโคจรบิณฑบาต รับภัตตาหารจากชาวบ้านเพื่อยังชีวิตพระให้ดำเนินต่อไปได้ บาตรจึงเป็นของสูงไม่สมควรอยู่ตามบ้านเรือนของคฤหัสถ์คือชาวบ้าน ในอดีตสมัยโบราณบาตรจัดสร้างขึ้นด้วยดินปั้น นำไปเผาให้คงรูปร่างเป็นบาตรบางแห่งก็จัดทำด้วยไม้แกะสลักให้กลมกลึง มีช่องว่างตรงกลางสำหรับรับภัตตาหารจากสาธุชนถ้าเกิดชำรุดมีรูรั่ว ต้องเอาชันยา อุดรูรั่วให้ดีเพื่อใช้ไปก่อนจนกว่าผู้มีจิตศรัทธาจะนำบาตรใบใหม่มาถวายให้ กระทั่งยุคปัจจุบันสมัยรัตนโกสินทร์เริ่มมีการนำเหล็กมาตีขึ้นรูปเป็นบาตรแข็งแรงทนทานกว่าบาตรไม้หรือว่าบาตรดิน พระภิกษุสงฆ์มีบาตรเป็นเครื่องบริขารคือเครื่องใช้ที่จำเป็นแล้วต้องเก็บรักษาให้ดีที่สุดให้พ้นมือคนใจร้ายใจมารที่ต้องการเอาบาตรไปใช้ในทางอาถรรพ์ด้วยการลักขโมยเอาไปทำให้แตกเสร็จแล้วก็นำเศษบาตรที่แตกชำรุดไปทิ้งไว้ใต้ถุนบ้านศัตรูในกรณีที่ เป็นคนชนบทอยู่บ้านใต้ถุนสูง ส่วนคนเมืองในอยู่บ้านปลูกติดดินก็เอาไปฝังดินไว้ข้างบ้าน อาถรรพ์ลี้ลับของบาตรแตกจะส่งผลให้เกิดความแตกแยกอยู่ๆก็ทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันโดยไม่มีเหตุอันควรยิ่งถ้าได้ผู้มีความรู้ทางไสยดำแก่กล้าก็จะทำให้อาถรรพ์ของบาตรแตกมีอำนาจร้ายแรงขึ้นเป็นทวีคูณ ในกรณีไม่รู้ว่ามีบาตรแตกฝังอยู่ในบริเวณบ้านให้ใช้การสันนิษฐานเอาจากครอบครัวที่เคยปกติสุขกลายเป็นความทุกข์เดือดร้อน ตั้งหน้าทะเลาะเบาะแว้งกันไม่รู้จบรู้สิ้นเหมือนเป็นศัตรูกันมาแต่ชาติก่อน เมื่อตรวจสอบจนรู้แน่ว่ามีบาตรแตกฝังดินอยู่ในเขตบ้านของเราจริงก็อย่าเพิ่งลงมือขุดเอาไปทิ้งเสียเองเดี๋ยวเรื่องจะไปกันใหญ่ การจะถอดถอนเศษบาตรแตกออก ต้องอาศัยบารมีของภิกษุผู้มีพุทธาคมแก่กล้าเข้มขลังเท่านั้น แต่ท่านจะมาทำพิธีเองในทันทีเลยก็ไม่ ต้องบอกกล่าวเจ้าของบ้านอย่างเป็นกิจจลักษณะเสียก่อนสำหรับตัวนายสมยศเวลานี้ มีคนคิดร้ายต้องการสร้างความวิบัติฉิบหายให้เกิดแก่ชีวิตถึงขั้นไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ว่าจ้างผู้เก่งกล้าทางศาสตร์มืดให้นำบาตรแตกแอบมาฝังไว้ข้างบ้านในช่วงที่เขากับเมียไปทำธุระอยู่นอกบ้าน หลวงพ่อนั่งทางในรู้เห็นแล้วจึงออกมาดักรอเพื่อเรียกไปเล่าให้ฟังบนกุฏิแต่ท่านเป็นพระฝ่ายปฏิบัติจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโลกนี่ไม่ควร เดชบุญที่ท่านมีศิษย์ก้นกุฏิอยู่คนหนึ่ง เคยบวชเรียนฝ่ายปฏิบัติหลายพรรษา เผอิญพบเจอคู่สร้างคู่สมที่ทำบุญร่วมกันมาแต่อดีตชาติก็เลยจำต้องสึกออกไปมีครอบครัว แต่ว่าภูมิรู้ทางพุทธาคมยังอยู่ไม่หายไปไหนท่านจะบอกชื่อที่อยู่ให้ไปคุยกันเอาเอง นายสมยศรู้เท่านั้นเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกกราบนมัสการลาหลวงพ่อแล้วก็แวะไปหาอาจารย์เมืองตามตำบลที่อยู่ท่านรู้ว่ามาจากหลวงพ่อก็ยินดีให้ความช่วยเหลือทำทีเป็นเพื่อนจากบริษัทแวะไปเยี่ยมที่บ้าน อาศัยช่วงปลอดสายตาพี่สาวและพวกพ้องก็ทำพิธีถอดถอนบาตรแตกสำเร็จเรียบร้อย ท่านลากลับออกไปพร้อมวัตถุอาถรรพ์ที่ขุดขึ้นมาจากพื้นดินข้างบ้าน แต่จะนำไปทำพิธีล้างอาถรรพ์อย่างไรนี่นายสมยศไม่รู้ไม่เห็น รู้อย่างเดียวว่าหนามแหลมที่ทิ่มแทงใจเป็นนานสองนานถูกถอดถอนโล่งอกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เมฆหมอกแห่งความชั่วร้ายที่ปกคลุมชีวิตผ่านไปแล้ว คุณแม่กลับมาเป็นคุณแม่ผู้มีเมตตาธรรมต่อลูกเหมือนเดิมอนุญาตให้สะใภ้คือวิไลวรรณกลับเข้ามาอยู่ในบ้านได้ อันว่าบาดแตกที่ถูกนำมาทำอาถรรพ์ฝ่ายร้ายภายในบ้านเรือน จนเกิดการวิวาทบาดหมางอย่างรุนแรงถึงขั้นบ้านแตก คนรุ่นหลังเขาเรียกขานกันเพี้ยนเสียงกลายเป็นบ้านแตกสาแหรกขาด ถ้าพูดตามเสียงเดิมต้องเป็นบาดแตกกับสายแหรกขาด เพราะว่าของสองสิ่งนี้เป็นวัตถุอาถรรพ์มีพลังอำนาจในทางร้ายคล้ายคลึงกัน ยิ่งได้ผู้มีอาคมเข้มขลังทำพิธีเสกเป่าด้วยศาสตร์มืดก่อนจะนำไปฝังดินอาถรรพ์ฝ่ายร้ายจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า หลวงปู่หลวงพ่อในอดีตท่านรู้มากเห็นมาก เวลามีพระบวชใหม่มาจำพรรษาอยู่วัดเดียวกันท่านจะกำชับภิกษุเหล่านั้นให้เก็บรักษาบาตรให้จงดีอย่าให้ใครหยิบฉวยหรือว่าลักขโมยไปได้เป็นอันขาดก็ด้วยเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนี้ครับ หลังจากมรสุมร้ายในบ้านผ่านพ้นไปคุณแม่ก็มีสติแจ่มใสดังเดิม คิดออกว่าการโอนมรดกบ้านพร้อมที่ดินให้แก่ลูกชายถ้าเนิ่นช้าเกินไปอาจจะเกิดเหตุวิวาทบาดหมางขึ้นอีก ท่านเริ่มรู้เท่าทันกลอุบายของลูกสาวคนหัวปีและลูกเขย ก็เลยตัดสินใจพาลูกชายไปกรมที่ดิน ยื่นเรื่องโอนบ้านพร้อมที่ดินจนแล้วเสร็จภายในวันเดียวไม่ต้องสงสัยกันแล้วว่าฝ่ายเล่นศาสตร์มืดนี่จะเจ็บใจเจ็บแค้นใจสักแค่ไหนการถอดถอนอาถรรพ์คราวนั้น จะทำให้ของเข้าตัวฝ่ายพี่สาวหรืออย่างไรก็ ไม่ทราบชีวิตครอบครัวเริ่มวิบัติเดือดร้อน เมื่อจับได้ว่าสามีไปมีเมียน้อยซุกซ่อนไว้ถึง 2-3 คนผลประโยชน์ที่ควรจะเข้าพกเข้าห่อพี่สาวหายไปอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้ พี่สาวก็ยังเชื่อมั่นในศาสตร์มืดมนดำ เที่ยวตระเวนไปตำหนักทรงบ้างสำนักหมอผีบ้างเพื่อจะทำของใส่เมียน้อยแล้วก็ทำเสน่ห์ให้ผัวหลง แต่ส่วนใหญ่ไปเจอพวก18มงกุฎนักต้มตุ๋น หลอกเอาเงินแต่อย่างเดียว อาจารย์ที่เก่งกล้าเข้มขลังตัวจริงคราวทำบาดแตกใส่นายสมยศก็หมดความเลื่อมใสนึกว่าเป็นหมอผีกำมะลอ ทั้งที่หมอผีคนนั้นรู้ลึกรู้จริงทางศาสตร์มืดมนดำ ลงท้ายครอบครัวก็จึงแตกแยกต่างคนต่างอยู่ เพียงแต่ไม่ถึงขั้นหย่าจากกันเพราะเห็นแก่ลูกๆความวิบัติเริ่มตั้งแต่เจ็บแค้นคุณแม่คราวโอนมรดกให้น้องชายโดยไม่บอกพี่สาวแม้แต่คำเดียว ก็เลยย้ายออกจากบ้านคุณแม่ไปซื้อบ้านจัดสรรอยู่แถวบางบัวทองห่างไกลจากญาติพี่น้องและร่มโพร่มไทรคือคุณแม่กลายเป็นคนหัวเดียวกระเทียมลีบไม่รู้จะหันหน้าไปหารือกับใคร พอเก็บกดหนักเข้าก็หันไประบายอารมณ์กับผัวคือพี่เขยของนายสมยศ ทำให้บ้านลุกเป็นไฟผัวเกิดความเบื่อหน่ายสุดขีดก็เลยหันไปพึ่งบริการเมียน้อยดังกล่าวไปแล้ว จนเป็นเหตุให้ครอบครัวต้องล่มสลายในท้ายที่สุด คำพังเพยของคนโบราณเคยกล่าวไว้ครับ ถ้าใครเพ่งโทษผู้อื่นหรือทำเหตุให้ผู้อื่นเกิดความเดือดร้อน ฝ่ายกระทำมีแต่จะขาดทุนแต่ถ้าใครหยิบยื่นความดีงามให้แก่ผู้อื่นชีวิตก็จะมีแต่ผลกำไร ทั้งนี้ก็เพราะท่านสอนไว้ว่าคนเราทำอย่างไหนได้อย่างนั้น เปรียบเสมือนขว้างลูกบอลใส่ฝาผนังลูกบอลนั้นก็ย่อมสะท้อนกลับมายังผู้ขว้าง ในอัตราความแรงเท่าเทียมกัน ถ้าลูกบอลทำด้วยดอกไม้หรือว่าของหอม ก็ย่อมจะได้ความชื่นใจเป็นผลลัพธ์ แต่ในทำนองเดียวกัน ถ้าลูกบอลเปื้อนเปรอะเลอะเทอะไปด้วยอาจมสิ่งปฏิกูลเหล่านั้นก็จะสะท้อนย้อนกลับมาสร้างความเน่าเหม็นให้แก่ตัวเองอย่างเช่นพี่สาวนายสมยศที่เล่าไปแล้วนี่แหละครับ